One News ตรงไปตรงมา
เป็นรายงานพิเศษนะคะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่เก็บวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
สำคัญมากนะคะเพราะว่านำไปใช้ในทางคดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องได้รับการอบรมแล้วก็มีการจัดหลักสูตรขึ้นมานะคะจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามจากคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ค่ะ
การถ่ายภาพทันทีเมื่อเข้าถึงพื้นที่เปรียบเสมือนการแช่แข็งพื้นที่ก่อนลงมือเก็บหลักฐานเป็นขั้นตอนพื้นฐานสำคัญในการทำงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน จากนั้นหัวหน้าชุดจะประเมินความเสี่ยงแล้วจึงแบ่งงานให้กับลูกทีมเพื่อเข้าเก็บวัตถุพยาน
กระบวนการถ่ายภาพคือกระบวนการหนึ่งที่จะตัวยืนยันว่าหลักฐานชิ้นนั้นอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุจริงหรือไม่ครับ
การเดินเรียงหน้ากระดานเข้าพื้นที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจหาวัตถุพยานได้ละเอียดมากขึ้น ทันทีที่พบวัตถุพยานเจ้าหน้าที่จะวางวงแหวนเพื่อกำหนดจุด หลังจากนั้นจึงจดบันทึกว่าพบวัตถุประเภทใดพร้อมกับถ่ายภาพสามระยะคือใกล้กลางไกล
อีกทีมหนึ่งเข้ามานะครับ เป็นทีมจดบันทึกและวัดระยะ
สำหรับวัตถุพยานที่เป็นชนิด ดี เอ็น เอ จะต้องเก็บใส่ซองกระดาษเท่านั้นและเป็นวัตถุชนิดแรกที่ต้องจัดเก็บเพื่อป้องกันวัตถุเปลี่ยนสภาพซึ่งหากเป็นพื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตในรถหรือในห้องเจ้าหน้าที่จะต้องสวมชุดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนด้วย
วัตถุพยานที่ถูกคัดแยกแล้วนี่นะครับ ต้องนำมาบรรจุหีบห่อนะครับ ให้มีความเหมาะสมกับวัตถุพยานเช่นกันครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีการพิมพ์มือ เก็บเอาไว้เป็นฐานข้อมูล มีการเก็บดี
คือคือ
เอ็นเอ
คือเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปต้องมีการพิมพ์มือ
ถูกต้องครับ เพื่อเอามาตัดออก เพื่อนะครับตัดออกเพื่อมีการปนเปื้อนในที่เกิดเหตุ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ หลังจากนั้นแล้วก็มีกระบวนการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรวจเก็บบรรจุหีบห่อแค่หีบห่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจแล้ว เพราะหีบห่อนี่คืออะไรครับ ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าทำให้ chain of custody หรือห่วงโซ่การครอบครองหลักฐานมันไม่ขาด
ในซีทางด้านขวานะครับ ตอนนี้
ขั้นตอนเหล่านี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทุกนายจะต้องได้รับการฝึกฝนจนขึ้นใจเพราะบางคดีอาจได้รับการคลี่คลายจากวัตถุพยานชิ้นเล็กๆที่บางคนแทบจะมองข้าม
ไปแล้วก็ย้อนกลับเพิ่มความละเอียด
ปัจจุบันกองพิสูจน์หลักฐานไทยใช้มาตรฐานการเก็บวัตถุพยานในพื้นที่แบบเดียวกับหน่วยงานระดับโลกอย่าง เอฟ บี ไอ ซึ่งผ่าน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบ การจำลองเก็บหลักฐานในครั้งนี้ก็เพื่อให้การพิสูจน์หลักฐานในประเทศเป็นมาตรฐานเดียวกัน รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา